สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้พาไปชมบรรยากาศวันวาเลนไทน์ หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี แล้วเราก็ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะว่าวันนี้เป็นวัน ก่อนถึงวันวาเลนไทน์คืนวันนี้ที่เราถ่ายเนี่ยคือเป็นวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ 2564 ลองดูซิว่า ร้านดอกไม้หรือ ของฝันหรืออะไร แบบ ในวันวาเลนไทน์ปีนี้จะคึกคักขนาดไหน ก็เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะเนี่ย ร้านที่1ก็มีประมาณนี้บรรยากาศ ค่อนข้างซบเซานะคะปีนี้ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่ง ก็ ไม่ค่อยจะมีผู้คนนะคะนี่ก็อีกร้านหนึ่ง ก็ไม่มีผู้คนมากนัก ตัวเราเองไม่ได้ซื้อนะคะแค่ไปไทย แล้วนี่เราจะวนอีกหนึ่งรอบนะคะนี่ก็เป็นร้านเล็กๆอีกมุมหนึ่ง เราก็จะวนไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ คือวนรอบๆบริเวณนะคะปกติแล้วสถานที่แบบนี้เนี่ยค่ะก็นี่ เห็นนะคะพร้อมๆกันดูไปพร้อมๆกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย